สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่างเอกนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้สวิงคันนี้ทำอะไรบ้างครับช่างเอก
สปริงคันนี้เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนลูกสูบคว้านเสื้อใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อ แล้วก็เปลี่ยนพวก ก๊อกน้ำมงก๊อกน้ำมันครับ มันตัน
คือจอดนานใช่ไหม
ใช่ครับคันนี้จอดนานมาก
จอดนานแล้วก็เครื่องค่อนข้างจะเยินเนาะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ overhaul ให้ overhaul เครื่องใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
กับ
ทำเกือบเต็มระบบเลย
อ่าแต่เป็นเป็นในใน
ใช่ครับ
step เดิมๆใช่ไหม
ใช่ครับ overhaul เดิม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ
โอ้ครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ พร้อมส่งงาน เดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ดู โอเคครับ เครื่องดีเข้าเกียร์ง่าย ก็พร้อมส่งงานให้ลูกค้าครับคันนี้
ครับผม
ถ้าใครสนใจทำเครื่องเวสป้าไม่ว่าจะเดิมไม่ว่าจะซิ่งนะครับ ถ้าเข้ามาใน inbox ได้เลย ทั้ง inbox ส่วนตัวทั้ง inbox เพจเข้ามาได้เลยครับ
ครับวันนี้
ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับ